ปิดปุ๊บปั๊บไปลมไปพานี่เฮาย้านผิดหวังแรงแบบว่าย้านเลือกผิดเลือกอิหยังแหน่หั้นนะ ก็บ่แม่นดอกว่าติเลยว่าเพิ่นไปเว้าให้ซะว่าเพิ่นบ่ดีเบิดทุกคนหั้นบ่แม่นแต่ว่า
อืม อืม
เฮาย้านแบบว่า คือว่าแหละเนาะ
กังวลนะเนาะ
แม่นใหม่ๆมันก็ดีเบิดอิหยัง
บางทีก็สิมาแวะหลีกน้ำ
โดย
อืมยินดีต้อนรับอยู่บ่
โดยยินดีอยู่ แต่ว่ามาก็คือสิแบบว่าบ่กล้าให้มาเลยได้หลักมาหลักมาได้ <laughs> ย้านมีประวัติอีกจังได๋บ่นะ
สบายดีสบายดีและสวัสดี FC เบิดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาว โดยมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้เนาะหรือว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงแลงยามแลงทุกคนเอ้ยเนาะ3โมง4โมง แดดกำลังอ่อน ตัวมื้อนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างว่าหนาวเนาะบ่ฮู้ว่า ประเทศเพื่อนบ้านเป็นแนวใดหนาวคือกันอยู่บ่ <coughs> แบบว่าหนาวลมนะทุกคนแบบ ตกกลางคืนนี่ บ่กล้าออกจากห้องเนาะแบบหนาวแรง <laughs> โดยมื้อนี้ทางสาวเปียงเองก็สิได้พา FC หรือว่าหนุ่มๆทุกคนเนาะไปหาทางสาวโมเมเพิ่นคือเก่าทุกคนเลยแต่ว่ามาในคลิปนี้เนาะอาจจะบ่ได้ยินเสียงสาวบุนเปียงหลายปานใด อาจจะได้ยินเสียงทีมงานเพิ่นโอ้ลมกับสาวโมเมเนาะทุกคนเนาะเป็นแนวใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุนเปี่ยงได้แน่เด้อ เป็นกำลังแรงใจเนาะให้สาวบุนเปี่ยงเฮ็ดคลิปต่อๆไป ลมอะไรทุกคนเอ้ย อยู่ไกลน้ำแห้งลมเนาะ นี่ก็ จะถามว่าทางเพิ่นเปิดใจแล้วบ่หรือว่า คบกับทางใดอยู่ตอนนี้เนาะ มีแต่ว่าไปฟังคำตอบนำกันหั้นแหละเนาะทุกคน คือทางเพิ่นเองก็เปิดใจมานี่ก็ได้ โดนเติบแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทัน มีคู่มีคีงเนาะ ยังบ่ทัน คบกับไผว่าซั่นซะก็คือที่ผ่านมาเนาะก็เคยเห็น แบบคือที่ผ่านมาคือทางเพิ่นเองก็หาคู่แท้ๆเนาะก็อยากใช้เวลาเบิ่งใจกันแหน่จักหน่อยเพิ่นว่าซั่น อยากให้แบบมั่นใจจบเจือจังแบบว่าตกลงปลงใจคบ อยากเลือกทีเดียวเลยแบบว่าแล้วเลยประมาณนี้เนาะความหมายของเพิ่น โดย
แก้เฮิรนบ่เลยเอายาในเพิ่นมายังได้กินคันบ่เว้า
อืม
นั่นแหละเราจึงเป็นได้เทื่อเราจึงเป็นแรงนะ ญ้อนแนวนี้แหละ
กินยายากเนาะ
แม่น
จักว่าเป็นด้ามเล็กด้ามหน่อยเราบ่ยอมกินยาใช่ไหมจ๊ะ
ก็มีแต่ขี้ตั๋วว่ากิน เบิดหั้นก็กินแล้วแล้วก็ลืมก็มีเดะ
ให้เช่าเองสินะเนาะ
<laughs> แล้วว่าบางเทื่อเลาก็เว้าซะว่า โอ้ เป็นหวัดธรรมดานี่ ไปย่างหั้นย่างนี่มันก็ลงแหละ เลาเว้านะ บ่ยากกินยาดอกเลา
อืม อืม
ของเราบ่อยากกินเดะซะ เรานี่
นอนห้องหมอจะคืนบ่ได้
บ่ได้ฮอดคืนซ้ำ แต่บ่ได้ฮอดคืนก็ยังเบิด 400,000 ปลายพู้นมื้อน่ะ
อืม
450,000 เบิด มีแต่น้ำเกลือถุงหนึ่งถุงน้อยหั้นแหละ กับอันยาเพิ่นวางให้ ก็ยังเบิดฮอดพู้นแหละ
อืม
ถ้าเราคันนอนจักสิเบิดหลายกว่าหั้นบ่จัก ก็มันน่ะ เลาว่าเลาก็บ่ได้เป็นแรง แพทย์หั้นแหละเว้าว่า
อืม
เลามีแต่เป็นไข้หวัดใหญ่ มีแต่ไข้ขึ้น แล้วก็คันว่าเลาใส่น้ำเกลือแล้วกับกินยาตรงอันแบบหมอจัดให้หั้นก็ลงไวเลาว่า ประมาณภายใน7มื้อแล้วแม่นลงเลาว่าไข้หวัดน่ะ
มื้อนี้ก็เช้าแน่แล้วบ่ใครแน่แล้วบ่
แม่น เมื่อคืนมื้อไปใส่น้ำเกลือหั้น น้ำเกลือเบิดแล้วนะ เพิ่นยังหนาวอยู่เดะกลางคืน
อ
ตื่นเช้ามาแล้วก็เริ่มกินยาแบบซุเราอั่นเคี้ยวเพิ่นกินหั้นแหละ
ื ม อืม
แล้วก็เลยหาก็เริ่มลงแล้ว คือมื้อนี้ก็มีแต่นอนซื่อซื่อบ่ได้เมื่อยแล้วบ่ได้ไข้แล้วเลาว่า
อืม วันนี้ทางเจ้านี่เป็นจั่งใดคือแชทมาก็บ่ยอมตอบเลยช่างไม่สมหวังเลยบ่หรือนี่แหละ
บ่ โทรศัพท์เราเสีย
อืม
โอ้ สิว่าซังเนี่ยบ่ เราตั้งบ่ได้หลิ้นโทรศัพท์
เออแชทมาแล้ว แชทมาแล้วบ่เห็นตอบบ่เห็นอ่านหยังจักเทื่อโอ้ยสาวโมเมเครียดแล้วหวานเนี่ย
<laughs> หาก็เสียหว่างมื้อพาแม่เราไปคลินิกหั้นแหละ
อื
เสียมื้อนั้นเลยเสียตอนประมาณตอนกลางวันตอนบ่ายนี่แหละไปเราว่า
ม เสียอยู่ไสอะ
เสียอยู่คลินิกหั้นแหละ
เออ
ตอนแรกนั้นเราคิดว่าถ้าว่าแม่เรานอนอยู่ในที่บ่แม่นห้องที่ว่าเพิ่นให้ออกมานอนพักฟื้นนะ เราว่าคือสิบ่เสียดอก
อืม
เราว่าเพราะมันนั่งหม้องเรานั่งเรายังเห็นกล้องวงจรเนมาอยู่เดะ อันนี้หั้นย้ายหม้องอยู่ จั่งมานอนหม้องอั่นเพิ่นให้นอนแบบให้นอนพักหน่อยหนึ่งแล้วให้มาหั้นเดะ
อืม ของส่วนรวมนะบัดนี้เนาะ
แม่น
อืม
คันว่าบ่มีคนอื่นก็คือสิบ่เสียอีกเราว่า เพราะว่าถ้าแม่เราออกมาต้องเป็นแพทย์เข้าไปเบิ่งเนาะ เขาต้องเห็นเขาต้องเก็บอยู่แล้วว่าหมวดแพทย์เขาบ่เอาดอกเราว่า
อื ม คนก็หลายบ่
อันนี้มันผัด คนเราบ่หลาย มีแต่เรากับอีกครอบครัวหนึ่ง แต่ว่าครอบครัวเขาผัดมาเบิดเลย เขาขี่รถไถมาหั้นเดะ
อื
มาบักหลายคนทั้งเด็กน้อยแหน่
ม
แล้วก็ผู้ใหญ่แบบเขากับผู้เฒ่าดอกเป็นพามาน่ะ เลาเขาว่าเลาล้มอิหยังนี่แหละ แล้วเลาน่ะลุกบ่ได้เลย ผู้นั้นก็มานอนในหั้นน่ะ
อื
พอดีเราย้านแบบว่าแม่เราลุกแล้วย้านเขามานอนแทน
ม
แล้วเราย้านเสียตอนนั้นแหละเราว่า ของเราหลงคิดว่าของโทรศัพท์แม่เราน่ะเป็นของเรา ที่ว่าเราใส่ถุงเสื้อมาหั้นนะ
เก็บเครื่องเก็บของออกมานั่นถือมานำอยู่ หรือใด
หั้นแหละ หั้นแหละเรายังว่าเราบ่มั่นใจว่าคือว่าโทรศัพท์น่ะบ่ได้ลิ้นตอนสิออกมาน่ะบ่ได้ลิ้นเลยมีแต่นั่งเว้ากับเขาน้องกับเขาแม่
ๆอืม
คันว่าลิ้นยังว่าพอสิคิดสวดว่ายัดหรือบ่ได้ยัดเนาะใส่ถุงเสื้อถุงส่งนี่ว่า อันนี้เราบ่ได้ลิ้นได้ลิ้นตั้งแต่จากที่ว่า
อืม
โพสต์รูปอันแม่เราลงเบิดเท่านั้น
อืมอืม
แล้วก็ลิ้นหน่อยเดียวแล้วก็เอาใส่ถุงเสื้อไว้
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นน่ะผู้ที่อ้ายเขยเรามาแล้วก็พ่อเรามาเอิ้นว่า เด้อ้ายเขยสิมาแล้วว่าเมือว่าแล้วก็ลุกเก็บเครื่องบุบบับบุบบับของไผของมันเลย
อืม
เพิ่นว่า มาฮอดเรือนนะคะก็มาคิดสวดจนโดนเติบจั่งว่ามาจก อันนั้นโทรศัพท์ออก อ้าวว่าเป็นของอีแม่ว่าซี้แหละโทรศัพท์อีแม่มายัดใส่ตอนใดวะแล้วปัญหาอ้าวโทรศัพท์เราได้ซะว่าบัดนี้
อืม อืม
บ่แล้วเราก็มาคิดสวด เราว่าโทรศัพท์เราเสียอยู่บ่อนใดอันนี้ว่ามาคิด อันอ้ายเขยเราว่ามึงปะอยู่หั้นแหละว่ะกลับไปหาอีกว่ะไป 2-3รอบแบบว่าย้านแบบว่าย้านเขาแบบว่าบางคนก็ย้านแบบบ่แม่นหมอเสื่องย้านคนอยู่นำกันแล้วเขาเสื่องแล้วย้านเขาจกออกมาให้เห็นหั้นแล้วไปจอบ
อืม ลบไปอีก
ก็บ่เห็น
อืม
เขาไปนั่งจอบแบบว่าไปถามแล้วเทื่อหนึ่งไปถามเขาว่าโทรศัพท์เราเสียบ่มีไผเห็นบ่เลาก็นั่งกินข้าวเลาบ่เลาบ่ทันได้เข้าไปเลาว่า
อันพวกอันคนเจ็บกับญาติเพิ่นน่ะ
บ่ถามอันแพทย์
อ
แล้วเลาว่าบ่ว่า
ืม
อันซุข้อยบ่ทันเข้าไปเลยเลาว่าแล้วก็เข้าไปก็บ่มีไผในห้องนั้นหมวดที่ว่าคนเจ็บหั้นก็
อืม
บ่เห็นแหละ แต่ว่ารถเขาหั้นยังจอดอยู่หั้นแต่บ่เห็นเขาจักคนว่าอยากถามเขาว่าเราออกไปแล้วเห็นอยู่บ่เราบ่เห็นเขาแล้วเราก็ออกมาออกมาแล้วก็น้องเขาเลยว่าลองไปจอดรถจอบเบิ่งป่ะว่าคันว่าเขาได้เก็บเขาสิจกออกมาลิ้นมาอั่นเบิ่งอิหยังหั้นนะเขาว่าซี้แหละ
อ๋อ อืม
แล้วก็ไปยืนเบิ่งก็บ่เห็น
บ่ได้โทรบ่
มีอยู่ โทรหาติดได้ตอนน่ะ
โทรติดอยู่
แม่น ไปหาเราย่างไปเราก็ไปโทรไปฮอดหั้นแล้วเราก็โทรย้านว่ามันสิดัง
อืม อืม
พอให้เราได้ยินแล้วคันว่าเขาเฮ็ดเสียงสั่นก็พอสิดังหั้นแหน่หั้นนะ
อืม
พอให้เขารู้สึกแบบว่าคันว่าคนเขาเอาเนาะคันว่ามันดังเขาต้องตื่นต้องหยังหั้นนะ
แม่นแหละ
ก็ไปเบิ่งอยู่ก็บ่เห็นบ่เห็นทั้งคนคนที่อยู่นำกันหั้นก็บ่เห็นแต่ว่ารถเขาก็ยังจอดอยู่หั้นอยู่เขาทันได้เมือ
จักว่าเขาเอาอะไรเข้าไปห้องหมออันใหม่บ่เนาะ
บ่แต่เห็นอั่นเห็นอยู่ได้อ้ายที่ว่าเลาขับรถนะ
เออ เอ
แต่ว่าหมวดที่ว่าเขาไปนอนนำกันกับลูกหลานเขายั่วๆอยู่หั้นบ่เห็นหมวดน่ะเลาก็แนมเบิ่งอยู่ตอนเรามาหาโทรศัพท์หั้นแต่
เออ อันผู้ขับรถนะติ
แม่นแต่เราก็บ่กล้าถามเขาแหล้วเนาะย้านเราว่าเขาหั้นย้านแม่นย้านเขาคิดว่าเรานี่สิโต้ใส่เขาย้านว่าเขาอยู่นำกันกับซุมเราหั้นนะ
อย่าว่าตู้เนาะ อืม
เราก็มีแต่เว้าแบบให้หมวดแพทย์ได้ยินว่าโทรศัพท์เราเสียเขาว่า
อืม
อั่นเลาก็แนมอยู่แต่ว่าเราก็ไปยืนจอบจอบก็บ่เห็นเขาจกเขาหยัง คันว่า
มาฮอดเฮือนเฮิงเติบบ่จังชวดเมือน
แม่น จนคิดสวด
ได้บ่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณนั้นแหละ
อื
ยังย่างเซยอยู่แล้วหลังจากนั้นกลับมาเรือนแล้วเพิ่นยังบ่ได้กลับไปหาอีกแล้วก็ยังสงสัยคนอยู่เรือนอยู่ย้านว่าเขาหาเชื่องย้านเขาเฮ็ดหยอกหั้นยังเว้าหัวอยู่ใดว่าน้องเราเว้าใส่เราแล้วเออว่ะให้มึงยิ้มมึงหัวอยู่หั้นแหละเด้อว่ะ
ม อืม อืม
อันโทรศัพท์ตัวเองเสียไปยังหัวว่ะแล้วเราเลยเว้าว่าโอ๊ยมันบ่ได้เสียดอกมันอยู่แถวบริเวณเรือนนี่แหละว่ามันมีผู้ใดผู้หนึ่งนะเชื่องว่ะ
เออ คิดว่าพี่น้องเชื่องนะเนาะ
แม่นเราเคยเชื่องของเขาก็ว่านะแล้วย้านเขาเฮ็ดหยอกคืน
อืม
<laughs> บ่ได้เพราะนั้นเขาว่าเออว่าแล้วแต่เด้อโทรศัพท์ไผโทรศัพท์มันว่าให้เฮ็ดอันลิ้นอยู่หั้นแหละว่ะ เราว่าเฮ็ดลิ้นหยังเราไปหาอะไรบ่อนมันเสียกะมันว่าเขาว่ามันบ่เห็นว่ะก็สิแม่นซุเจ้านี่แหละเราก็เลยว่าซี้แหละ
อืม อืม
เจ้าหั้นแหละเสื่องว่าเอามานะเอามานะเว้าหยอกเขา <laughs> จนว่าเราเป็นมื้อว่าเขาเฮ็ดหยอกบ่ว่าดอกเขาก็สิหยอกโพดว่าน่ะติเราว่า
<laughs>
<laughs>
แบบยังบ่มั่นใจนะเนาะ
แม่น
<laughs> เคยเชื่องของงู
<laughs>
<laughs> สุดท้ายเลยเสียอีหลีไปเลย
แม่น
อ่า
ได้แต่ห้ามื้อน่ะมาฮอดมื้อนี้ประมาณ3มื้อแหละ
เสียก็แต่มื้อวันคานบ่วันเสาร์บ่
แม่น มื้อบ่สองมื้อติเนาะเราพาแม่เราไปโรง
อ่า มื้อนี้วันพุธมื้อนี้
หมอเรามื้อวันคานเดะเนาะประมาณสองมื้อติเนาะ
อืมประมาณ2 มื้อ 3 มื้อแหละ
เราก็บ่จื่อมื้อคือกันมื้อเราพาแม่เราไปโรงหมอวันหยังวันจันทร์หรือวันคานวะ
จนลงจนลืมนะบัดนี้เนาะ
แม่น <laughs> ก็อีกอย่างเราก็บ่ได้เบิ่งมื้อเลยนะมื้อนั้นคันว่าเบิ่งมื้อว่าวันหยังวันหยังเรายังพอสิจื่อว่ามื้อนี้หั้นผ่านมาจักมื้อแล้วมันเสีย
อืม อืม บ่ได้เล่นโทรศัพท์รถเป็นกระเวิมกระเวมได้บัดนี้เนาะ
เป็นจักแบบใดเนาะเฮ็ดเซเว่อยู่ คันสิไปเบิ่งนำเขาก็แฮ่งเป็นตาอีตนเจ้าของว่าเขาเบิ่งแล้วไปส่องว่านะแฮ่งเราแฮ่งบ่อยากเฮ็ดจั่งซั้น <laughs> เราก็เลยแบบว่าถ้าว่าอีแม่บ่ได้
อืม อืม
จับก็จั่งว่าเอามาเบิ่งหนังของลาวหั้น
บัดนี้คุมื้อนี้ก็บ่ได้ติดต่อกับ FC แล้วบัดนี้เนาะ
อือ
อืม
ก็ส่งรูปอีแม่ให้เขาเบิ่งอยู่ใดมื้อนั้นแบบว่าเขาถามบางคนก็ว่าเฮ็ดหยังบางคนก็ว่าแบบว่าแบบเคยแชตกันหั้นแหละเราก็ส่งรูปให้เบิ่งแบบว่าย้านเขาอั่นว่าเราบ่อยากตอบเขาหั้นนะ
อืม อืม อืมอืม
ว่าเราพาแม่เรามาเขาถามเป็นหยังวะเราก็ว่าเลาบ่สบายหลายมื้อแล้วว่าแต่ว่าเลาบ่ลงก็เลยพามามื้อนี้
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็บ่ได้เข้าเลย
บ่ได้ลิ้นโทรศัพท์บัด
แม่น
เบิ่งแม่บัด
แม่น
อ่า
ย้านเขาเว้าก็บ่แรงว่า ส่งรูปมาให้เบิ่งแล้วพัดว่าหาย
FC ผู้บางคนเพิ่นแชทมาเพิ่นก็สิว่าขี้องขี้คุยคือข่อยว่าเนี่ยเนาะ
<laughs> แม่น
แชทมาแล้วบ่อ่านบ่ตอบ
ตั้งบ่ตอบซั้นแหละเราอะ
อืม เป็นได้เด้ขี้องขี้คุยมีคนปิดใจแล้วบัดนี้ว่าแล้วเนาะ
<laughs> แม่น
<laughs> เอ้า
หลักๆเขาย้านเขาว่าจั่งซั้นแหละตั้งใจบ่ตอบเขาปิดใจแล้วบ่หยังนะ
เออ อืม
ก็มันก็มีผู้แชตมาอยู่เดะเว้าแบบนี้ค่ะ
เพิ่นก็สิคิดว่ามีคนปิดใจแหละจังบ่ตอบว่าแหละ
<laughs>
<laughs> หรือว่ามีคนสิถูกใจไปแล้วบ่เห็นแชทเห็นลมนำว่าแหละ
โดย
เฮ็ดจังได๋ฉบัดนี้แต่ละมื้อได้ลิ้นอยู่บ่
บ่ เพราะว่ามัน LINE กับแอปอิหยังหั้นก็อยู่เครื่องน่ะเดะ แล้วก็
อืม
เฟซนั่นเข้าได้อยู่ แต่ว่าเราเอาของน้องเข้า แบบว่าก็มันก็บ่แม่นว่าเราจื่อรหัสดอก
อืมฮู้ รหัสเนาะ
ฮึ
อืม
บ่ได้จื่อรหัส แต่แบบว่า อั่น เราหั้นอยากรู้รหัสแต่กี้หั้นเดะ อยากรู้ว่าอั่น
อืม
รหัสเฟซเราแบบใด แล้วเราลองเอาของน้องเราพยายามเข้าเฟซตัวเองหั้นเดะ แต่ตอนนั้นพัดโทรศัพท์ยังอยู่ในมือเรา
อื ม
มันก็เตือนของเราเนาะว่ามีคนพยายามเข้าเฟซเดะ
อืม
แล้วมันมาเตือนส่งรหัสให้ แล้วเราก็เลยลองเข้าของน้องบัดนี้มันเข้าได้เลยบัดนี้ เข้าได้แล้วบัดนี้เราก็บ่จื่อรหัส
อืม
แต่
<laughs>
ว่า <laughs> แม่น
บ่ได้เขียนเนี่ยเนาะ
แต่ว่าเข้าของเพิ่นหั้นได้ แต่ว่าเพิ่นผัดลิ้นหั้นนะ
เออ
ก็เฟซตัวเราลิ้นอยู่หั้นแหละเข้าได้หั้นก็
อืม
คือแบบว่าได้เข้าไปตอบอยู่ แต่ว่าเราพัดบ่ได้นอนนำเพิ่นหั้นนะ คือแบบว่า
ตอบได้บางครั้งคราวเนาะเพราะว่าโทรศัพท์เขาเนาะ
แม่น แม่น คันแนว่าโทรศัพท์มันบ่ได้ลิ้นอยู่หั้นนะ
อืม
มันก็สิเอาให้ลิ้นเลยดอก อันนี้เพิ่นผัดลิ้นอยู่
อืม อืม เราก็สิยืมเรื่อยก็เกรงใจเพิ่นนะ
แม่น <laughs>
อืม ทางด้านหัวใจยังบ่มีหนุ่มๆมาปิดใจบ่เดี๋ยวนี้
โดย
ยังว่างคือเก่า
โดย
ยังบ่ทันอยากกล้าปานใดบ่ หรือแบบยังบ่มีคน
อันนี้แหละ
ลม
มีอยู่แต่ว่าให้อยากกล้านี่เราบ่ทันอยากกล้าปานใด
จริงจัง
ย้านผิดหวังแรงอีหลีเดะ คันแนวเรื่องแนวอื่นก็สิว่ากล้าอยู่ คันเรื่องแบบว่าปิดปุ๊บปั๊บไปลมกับเขานี่เราย้านผิดหวังแรง แบบว่าย้านเลือกผิดเลือกอิหยังแหน่หั้นนะ ก็บ่แม่นดอกว่าติเลยว่าเพิ่นไปเว้าให้ซะว่าเพิ่นบ่ดีเบิดซุคนหั้นบ่แม่น
อืม
แต่ว่า
อืม
เราย้านแบบว่า คือว่าแหละเนาะ
กังวลนะเนาะ
แม่น ใหม่ใหม่มันก็ดีเบิดอิหยังหั้นนะ
เออน้ำชมผักก็ว่าหวานนะเนาะ
แม่น <laughs> บ่ดีก็เว้าดี
<laughs>
บางเทื่อบ่ดีสำหรับเราผัดดีสำหรับเขาแบบนี้นะ
อ่า
แบบ
อ่า
บ่แล้วไปมาไปมามันจักสิเป็นจั่งใด <laughs>
แฮงย่านบัดแฮงโทรศัพท์หายซ้ำ อ๋อ <coughs> ปีนี้ มาถ่ายคลิปตั้งแต่ปีกายนี่เนาะ มาปีนี้2025
เป็นคลิปแรกว่าเป็นแนวนี้ซ้ำ <laughs>
<laughs> เป็นคลิปแรกเลย <laughs> สบายดีปีใหม่เนาะ
โดย
เออไปเข้าดาวทั้งใดปี
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสเนาะ
เขาอยู่เรือนน่ะวะ
ไปอยู่เฮือนนับดาวอยู่เฮือน
เขาอยู่บ้านนอก <laughs> คงอยู่ได้อยู่ประมาณ ตอนเพิ่นจุดพลุแล้ว แล้วก็พากันนอนเดะ
อืม
ตั้งใจเว้ากันว่า
ประมาณ1 โมงยังนะเนาะ
แม่น
อืม
ตั้งใจกับเขาเอื้อยให้ทำอิฐว่า ซุเพิ่นเว้าว่าพากันกินแต่อ้ายน้องเราน่ะพากันบ่พากันกินเบียร์เนาะ ซุเพิ่นว่าปีนี้หั้นว่า
อืมอืมอืม
ยังกินบ่หลายก็ให้ซึมๆแหน่เพิ่นว่าพอนอนม่วนซุเพิ่นว่าแม่น
เออตั้งเป้าไว้นะเนาะ
ไว้บ่ฮอดมื้อมันแล้วเพราะว่า มันกลืนบ่ลงไผก็บ่ได้กินโดนเลยเดะ
มันเป็นอะไร
เบียร์น้อยเดียวหนึ่งก็เว้าขมประมาณ4ขวดหนึ่ง4 ขวดบ่4 ป๋องเนาะเบียร์ป๋องเบียร์ยาวๆหั้นเดะ
อืม เบียร์ป่องอืมอืม
แล้วก็กินพอได้แกล้มแบบว่ากับลูกชิ้นฮอตดอกว่าปิ้งลูกชิ้นฮอตดอกกินเดะ
เออ
บ่แล้วเพิ่นว่าแบบกินแล้วไผก็บ่อยากอืน อืนบ่ลง
อืมฝืดบาด
แม่น <laughs> ป๊าคนมันมีอ้ายเขยเราน่ะก็ประมาณสองคนแล้วก็เราน้องเราหลานเรา
อืม
ก็ยังกินบ่เบิดเสยคนบักหลายนะ
หกป่องอ่ะติ
แม่น
กินได้ลูกชิ้นและลิ้นเนาะ
แม่น <laughs> แล้วก็นั่งเว้ากัน
อืม
หั้นถามว่าเมาบ่ก็บ่ได้เมาแต่ก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งแล้วนั่งเว้ากันเรื่องแต่กี้แต่อิหยังก็มาเว้า
ผิงไฟแล้วเนาะ
แม่น
เราเรื่องอดีตแล้วเนาะ
แม่นเล่าเรื่องหลักๆหั้นแม่นพากันเล่าเรื่องอั่นตอนหาเงินแต่กี้แบบว่า
ตอนสู่ชนชีวิต
แม่น <laughs> แม่นมักเว้าแท้แบบนี้หาคันได้
ข้าวยังน้อย เออ
มีผู้หนึ่งเริ่มเว้าแล้วก็เว้ามาเลยแล้วผู้ใดก็มีแต่แนวเว้าบัดนี้
กินต่อกินต่อ
แม่น
กินพืชผู้นั้นกินพืชผู้นี้แล้วเนาะ
<laughs> โดย
จากนั้นหมอนี่เรากินพืชตัวเองหมอนี่เรากินพืชตัวเองหมดแล้วเนาะ
<laughs>
ไปกับผู้นั้นก็ว่าทุกข์ผู้นี้ก็ว่าทุกข์แล้วเนาะ
โดย
สามีนากะเออ ทางเจ้ากะ ขายขายหยังแต่กี้
ขายอันเครื่องแบบ
<coughs> ขุดกบขุดเขียดบ่
บ่เคยอันเนี้ยบ่เคยไปขุดมาขายแต่ว่า เคยไปหากินหาเคยแต่บ่เคยหามาขายจักเทื่อ
อืม
แต่ว่าถ้าไปขายแล้วแม่นเอาเครื่องใส่รถจักรไปขายหาเคย แบบรถพุ่มพวงอิหยังหั้นเดะ
อืม โอ้เจ้าก็เคยขายใช้รถพุ่มพวงผม
แม่นขายหั้นตอนแรกเรายังคิดว่าเราสิบ่แพ้ได้ย้านรถล้มก็พอปานแต่ว่าบ่เคยล้มใด
เออ ตอนนั้นยังเป็นสาวบ่หรือท่านได้เป็นสาว
แม่น เป็นสาวแล้วตอนนั้น
กำลังสลิกนะเนาะ
แม่นออกมาแต่โรงงานแหละแต่ว่าลองคิดกับอันเขาเอื้อยว่าลองแบบว่าหาเงินเองลองแบบบ่เป็นลูกน้องเขาบ่รู้ว่ามันสิได้เก็บบ่วะ
เป็นเจ้านายของตัวเองเนาะ
แม่นมันทุกข์ก็อย่ามันแต่ว่าเราได้น้อยได้หลายก็เราลงทุนเองได้เองนะ
อืมอืม
ก็ไปก็พอได้แต่หั้นได้เก็บก็บ่หลายเพราะว่าเราบ่ได้ลงทุนหลายหั้นนะเราไปทำอิฐลูกค้าก็บ่ทันมีเดะ
อืม อืมอืม
ลูกค้าประจำก็มีแต่ลูกค้าเอื้อยเรานี่เลาไปขายก่อนเราก็เอิ้นให้เขาซื้อช่วยเราเขาก็ซื้อแบบนี้นะ
อืม ขายได้ดุนเติบบ่
โดนเติบจั่งได้ไปเฮ็ดเวียกหม้องใหม่ ก่อนจะไปเฮ็ดเวียกหม้องใหม่น่ะ เขาเอื้อยนั่นเขาหย่าแบบว่าก็บ่ได้ว่าหย่าแหละเอื้อยน่ะเลาขับรถไปแล้วรถแก่ไม้หั้นเดะล้มอันมันไม้หล่นใส่เดะ
อืม
แต่ไคแต่มันบ่ได้ถูกแล้วเลาก็ยังมีบุญเลาเฮ็ดรถเลาสลิกแล้วมันขวมไม้ไปเลยเดะ
อืม
รถไม้ที่ว่าไม้เป็นท่อนเป็นท่อนหั้นเดะ
รถ
รถไม้นั่นแหละ
แกแบบแกไม่วิกนะบ่
แม่น
อื
มันอันตะเลิ่นลงมาใส่เลาก็แม่นมันก่ายคอแล้วเลาก็ก้มไปซี้เดะ
ม
แล้วมันก็หวิดหัวเลยแม่น
ชำนางจีนเลยนะเนาะ
แต่ว่าอันหวิดกะตาเลาไปหน่อยหนึ่ง เราก็ยังงึดว่าบ่ว่ามันเป็นหล่นจั่งใดจั่งว่าบ่ถูกแล้วเสือยังงึดว่าถ้าถูกจักสิตายสิหยังว่าแบบหล่นมาบักแรงๆนะเหมาะท่อนบักใหญ่
อ่า
แล้วก็ก้มลงแล้วก็หวิดหัวไปเลย
อ่า
แต่รถหั้นล้มแต่ว่าบ่ได้เจ็บแรง
อืมอืม
แต่บัดนี้แหละหลังจากเพิ่นเป็นแนวนั้นแหละผัวเลาก็บ่ให้ไป และยังแต่เรากับเอื้อยผู้หนึ่งหั้นไป
เออ
แล้วเอื้อยน่ะเพิ่นมาออกมาเซาแล้วเลาไปไทย เลาเอาผัวแล้วเลาไปไทยเดะแล้วก็เลยบ่มีผู้ไปนำกันแหละเราก็ย้านหั้นนะ
อืม เจ้ากะยาว่ะ
แม่นเราก็เลยได้ย้าแล้วเราก็เลยไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานบัดนี้
ทางเจ้านี่ยังบ่เคยไปทำงานเมืองไทยจักเทื่อเลยเนาะ
อือบ่เคย
เวียงจันทน์นี่ฮอดแล้วบ่
อือเวียงก็บ่ทันเคยไปเฮ็ดงานฮอดแต่สวรรค์ไกลสุดนะ
โอ้ อืม ยังบ่ทันเห็นกว้างไกลชะมูเนาะ
โดย
คุมื้อนี่ ก็บ่ได้ทักหา FC มีหยังอยากบอก FC อยู่บ่สมมุติ FC นั่งเบิ่งอยู่นี่ ทางด้านการสื่อสาร
มีแต่อยากบอกว่าที่ว่าเราติดต่อเราบ่ได้แบบว่าบ่แม่นว่าเราตั้งบ่อยากตอบหรือว่าตั้งอยากมิด
อืม
โทรศัพท์เราเสีย บอก อยากบอกเพิ่นจั่งซี้แหละย้านเพิ่นคิดว่าเราหั้นตั้งใจหั้นนะ
อืม อย่าไปคิดว่ากี่คุยแล้วเนาะมีคนคุยแล้วเงียบไปเลยสาวโมเมมาแล้ว
แม่น ย้านเพิ่นว่าอยากปิดใจหรือว่าจั่งใดไปแหละน้อ <laughs> จั่งว่าบ่ตอบจั่งซี้หั้นนะ
ก็มีอยู่บ่แบบหนุ่มที่เสนอมาอยากปิดใจเฮา
ก็มีแต่ว่าแต่ส่วนหลายก็เลาก็เว้าอยู่หลายคนอยู่แต่เขาก็บ่เว้าแบบให้ปิดปุ๊บปั๊บเลยนะมีแต่เลาเว้าว่า
อืม
ลมไปนี่แหละบ่อยากแบบบ่อยากบังคับเลาว่าแบบว่า
เพราะว่าค่าข่อยเมื่อนี่ก็มีสามคนแล้วขอช่องทางติดต่อมาแล้วข่อยก็เอาให้เพิ่นเพิ่นเป็นคนลาวแต่อยู่ต่างประเทศ
อื ม
เพิ่นว่าประมาณวันที่8ที่9อาจารย์สีมา หาเลาะลิ้นมาหาเยี่ยม
เออบ่
อ่า
สิมาอั่นแถวบ้านเรานี่บ่
เออ
เออ
แต่สิไปทางเมือง จำพรจำหยังพุ่นแหละทางซุยพุ่นแหละ
อืม แต่ก็เห็นอยู่คนลาวแต่ว่าจักสิแม่นผู้เจ้าเว้าหั้นก็บ่จักแต่ว่า
อืม
ทางเฟซบ่จักอันนี้ค่ะ
ทางเฟซ
แม่นๆคือสิแม่นผู้นี้บ่จักแต่เราหั้น
เพิ่นเป็นคนมีอายุแน่สักหน่อย
ก็ได้ลมนำเลาอยู่แต่เราหั้นลมบ่หลายแต่เลาแชตมาหั้นหลายเติบเราก็จนอ่านบ่ทันจักสิแม่นผู้นั้นก็บ่จัก
อืม อืม หากเพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่เด้หน้าตาเพิ่นก็เด้
แม่นเห็นเลาหั้นหน้าตาเลาบ่ทันได้คือคนมีอายุดอก
อืม อืม เออ
เราเบิ่งหั้น แต่ก็ทันถามเพิ่นซ้ำว่าอายุเพิ่นจักปีหั้นอันนี้หั้น
ประมาณวันที่8ที่8ขึ้นไปนะวันแรกก็เพิ่นสิมาหารอลิ้น
โดย
บางทีก็สิมาแวลิ้นน้ำ
โดย
ยินดีต้อนรับอยู่บ่
โดยยินดีอยู่ แต่ว่ามาก็คือสิแบบว่าบ่กล้าให้มาเลยได้ลักมา <laughs> ลักมาได้ <laughs> ย้านมีประวัติอีกจั่งใดเพิ่นว่า
อืม
ออกมาเว้าอีกแล้วบ่เชื่อดอกว่านี้
อืมคันมาก็แม่นให้พามาเนาะ
แม่น
โอเคเนาะทุกคนก็ ให้ทางแม่สมหวังเพิ่นโอ้ลมกับสาวโมเมตื่มเนาะ เดี๋ยวสาวบุนเปี่ยงก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อน ก็ขอมาขอบใจ FC เบิดทุกคนเด้อที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาสาวบุนเปี่ยงเนาะโดย <coughs> ก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ โดยสบายดี